สวัสดีครับแก๊งๆ ผมนัทโล Rolls Channel นะครับ ก็ วันนี้ คลิปบ่นแล้วกันนะบ่นถึงชีวิตตัวเองแล้วกัน เนาะก็ บางคนถามผมว่า พี่นัทลงคลิปช้า แล้วก็ ช่วงนี้ไม่ได้ ออกไปปั่นเลยครับก็พูดตรงๆเนาะ หลายๆเรื่องแม่งก็รุมเร้า ก็ คลิปล่าสุดก็ลงขายจักรยาน BMX ไปเนาะ ก็บอกเลยว่า ตอนแรก เอางี้ดีกว่า คือก็จะอัปเดต อัพรถใหม่แล้วกันนั่นแหละก็เลยต้องขาย แต่ตอนนี้เริ่มคิดอีกแบบหนึ่งละก็ยังไม่ได้บอกเพื่อนว่าตัวเอง รู้สึกยังไงมีความคิดยังไงอะไรเงี้ยคือปัญหาครอบครัวแม่ง ก็รุมเร้าไม่ใช่เรื่องแฟนไม่ใช่เรื่องอันนี้นะครับคือเรื่องเงินเรื่องทองนี่แหละ ก็ลองฟังกันดูเนาะเพราะว่าผมก็มี Rolls Channel ไว้ เป็นช่องตัวเองผมก็อยากใช้พื้นที่ตรงนี้ มาเขาเรียกว่าไง มาโปรโมทในสิ่งที่ คิดว่าตัวเองทำได้แล้วกัน ก็ ยังไงดีอะ คลิปนี้น่าจะไม่ตัดนะเรียวๆเนาะ ก็ขอบคุณ FC แก๊งๆชาวแก๊งทุกท่านพวกมึงแม่งโคตรสุดยอดเลยที่แบบดูกู จนถึง 20,000 กว่าซับแล้วก็ เห็น กู บางทีอ่ะ อยากพูดจะพูดยังไงวะเฮียพูดไม่ออก เห็นกูรวย มันไม่ใช่รวยอ่ะเห็นบางทีเห็นกูมีใช่ไหม มีแว่นอย่างเงี้ยแว่นก็ <laughs> สปอนเซอร์ของโคซินเนาะ ก็ คือจะพูดยังไงอ่ะ ตอนนี้ผมอายุเอางี้เดี๋ยวเริ่มงี้เดี๋ยวผมอายุตอนนี้31ละตุลาก็32ก็เริ่มมาเป็นชิ้นเป็นอันได้ก็ตอนประมาณ25 26ประมาณนั้น ก็ไม่เริ่มขอตังค์แม่ละหลังๆก็ คิดว่ามันไปได้ YouTube ใช่ไหม แล้วก็มี ขายจักรยานบ้างอะไรเงี้ยพอมาสักใกล้ๆ30นี่ก็โอเค เริ่มว่าตัวเองต้องรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย หลายคนถามว่าพี่นัททำอะไรพี่แม่งรวยจังมี BMX มีรถขับมีนู่นมีนี่มีเวสป้าขี่มีรถยนต์ขับไปงานแข่งไปงานแก๊ง ก็นี่ทั้งนั้นนะครับ ก็ตอนแรกเมียเนาะก็แม่ก็ ตอนนั้นแม่ขายที่ได้ก้อนหนึ่ง ผมยังกระเลวกระลาดอยู่เลยก็ มีรถเก่าๆคันหนึ่งไปงานแข่งแล้วมันก็ชอบพังอย่างเงี้ยก็เลยขอตังค์แม่เลยมาซื้อรถ รถยนต์นี่แหละ มาสด้าที่เห็นอยู่ในคลิปที่เอาแหลกไว้บนจักรยานอ่ะเอ้ยทุยเอาจักรยานไว้บนแหลก ไปงานแข่งทุกงานทุกคนชาวแก๊งแล้วก็เพื่อนๆผมน่าจะเห็นอยู่เนาะ ก็ใช้รถคันนี้มา สี่ห้าห้าประมาณ 5-6 ปีแล้วมั้งประมาณนั้นเท่าที่จำได้ซื้อ เพราะว่า เราต้องออกทัวร์ออกแข่งตอนนั้นยังไม่ค่อยทำ YouTube ครับแล้วก็ ขอแม่มาได้ก้อนหนึ่งตอนนั้นยังแบบหาตังค์เองไม่ได้พอหลังๆเริ่มหาตังค์เองได้แม่ซื้อสดได้ด้วยนะ ก็โอเค เรื่อยๆไปค่าไฟก็ไม่ต้องจ่าย ค่าเน็ตก็ยังไม่ต้องจ่ายเนาะ อันนี้เป็นความจริงนะไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่ามึงมาโลกสวยว่าโอ้โหเหี้ยมา เนี่ยพ่อแม่ต้องมาออกตังค์ให้อะไรเงี้ยไม่ใช่นะนี่คือความเป็นจริงของโลกใบนี้เนาะ ก็30กว่าละยัง พ่อจ๋าแม่จ๋าอยู่เลยบางทีแต่ตอนนี้ ถามตรงว่าไม่ละ ไม่ได้ขออะไรมากมายละเนาะก็ยังมีค่าไฟที่เขาต้องจ่ายให้บ้าง ก็จะบอกงี้ว่ารถผมตอนนี้มีปัญหา คือไงมันพูดไม่ออกว่ะ ไม่ได้จะร้องไห้ด้วย แต่แค่แบบไม่ได้นอนแต่ว่าแบบไม่อยากให้เห็นสายตาไงว่าแบบว่ากูโทรมอะไรอย่างเงี้ย ก็ คือมันแม่ผมมัน สะดุดคือเอางี้ดีกว่าแม่ผมตอนนี้ไปอยู่ออสเตรเลีย ไปอยู่กับแฟนใหม่เขาแล้วก็ตอนนี้เขาให้แฟนใหม่แม่ก็ให้ตังค์แม่ใช้ทุกเดือนใช่ไหมแล้วเขาไม่รู้ว่าทางบ้านน่ะ ต้องใช้อะไรบ้างหรือขัดสนอะไรไหมหรือเดือดร้อนอะไรหรือเปล่า คือตอนนี้มาล้มก็คือ แม่กูไม่ได้เป็นอะไรนะแค่ตอนนี้แม่ไม่มีตังค์จ่ายแล้วในเรื่องค่ารถตอนนี้ผมเอารถไปรีไฟแนนซ์เพื่อจะเอาตังค์ก้อนมาก้อนหนึ่งตอนนั้นก็เอามาทำเสื้อ แล้วก็กำไรนั่นก็หายหมดไปเพราะว่ายังเก็บตังค์ไม่เป็นพูดตรงๆเลยฟังกันด้วยเพราะว่า ผมก็ต้องเดินทางออกแข่งอะเนาะกำไรที่ได้มาแม่งก็ต้องไปนู่นไปนี่ ก็ตามนั้นครับ มัน คือไงไปรีไฟแนนซ์มาแล้วก็ตอนนี้มันจะหมดโควิดแล้วผมไป ลดหย่อนเขาเรียกว่าลดหย่อน ลดหย่อนหนี้ จาก 5,000 กว่าบาท ให้มันเหลือ 3,000 แล้วตอนนี้มันจะเพิ่มไปเท่าเดิมละผมก็ ก็มันจะใกล้หมดโควิดแล้วเนาะแล้วไหนเราจะมีหนี้ผ่อนเวสป้าผ่อนอะไรอีก ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้อะไรจากคลิปนี้ไหมเนาะถ้า รักผมก็ฟังกันด้วยแล้วกันเนาะอาจจะมีอะไร ที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็ ขอโทษด้วยแล้วก็ขอบคุณที่แม่งมาด้วยกันกูพูดอะไรของกูเนี่ย เอาทนฟังกันหน่อย ก็ เนี่ยพี่นัทโลชีวิตแม่งไม่ได้สวยหรูนะเว้ยก็ ยังไงอะ คือตอนนี้ต้องรับภาระละเพราะว่า แฟนใหม่แม่เขาจะไม่ให้ละ เงิน เนาะบางทีบางคนแบบโอ้ไอ้แม่มึงไปอยู่นอกเว้ยรวยเว้ยมีตังส่งมาให้ ก็จริงส่งมาให้แค่ค่าไฟ ค่าน้ำประมาณนั้นเขาจ่ายให้ที่เหลือกูก็ดูแลตัวเอง ก็ตอนนี้ ไม่ได้ส่งรถละ1 เดือนเนาะ มาด้า สีขาวที่ทุกคนเห็นกันอาจจะโดนยึด ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะ สู้ ได้จนถึงเมื่อไหร่เนาะอันนี้ไม่ได้ประกาศปิดช่องนะแต่ว่ามาประกาศให้รู้ว่าตอนนี้ผมก็มีไม้ตายของผมคือมีที่อยู่2 แปลงของแม่นั่นแหละแต่มัน 5-6 ปีแล้วแม่ยังขายไม่ได้สักทีเลยเพราะว่ามันก็มีราคาอยู่ เพราะมันราคาสูงประมาณ45 ไร่อะไรอย่างเงี้ย อ่ะเอาเรื่องที่ไปก่อนก็ อยู่ดีแม่มาบอกว่า น้องนัทเราจะแบบ ไม่มีตังค์ส่งอันนี้แล้วนะไหนจะหนี้ของแม่ที่แม่กู้มาตอนผมเด็กๆเพราะว่าพ่อกับแม่ผมแยกทางกันแล้วไงตอนผมเด็กแม่ก็ต้องไปกู้ธนาคารมาก้อนหนึ่งเพื่อเลี้ยงดูผมตอนประมาณม.3 ตอนนั้นหัวเรียวหัวต่อเลยจะเลวดีหรือไม่เลวดีอย่างเงี้ย ก็กู้มาก้อนหนึ่งแล้วแม่ก็คอยส่งตลอดกู้ออมสิน แล้วก็ ตอนนี้ก็อยู่ในระยะพักหนี้ของแม่แต่เมื่อใดที่โควิดแม่งเบาขึ้น ดีขึ้นปุ๊บ การพักหนี้จะ เป็นศูนย์ทันทีแล้วก็มันก็จะอัพหนี้เป็น ประมาณส่งละ 5,000 เราคิดดูลด 5,000 ใช่ไหม ออมสินแม่อีก 5,000 ไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตอีกอะไรเงี้ยซึ่งมันทุกปัจจัยที่ผมพูดมามันก็สำคัญในชีวิต ผมไม่รู้ว่าความเครียดของผมมันจะส่งผลอะไรต่อชาวแก๊งและ FC เพราะว่าความเครียดของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะมีหนี้10 ล้าน20 ล้านบางคนแม่งเป็น100 ล้านเป็นพันล้านใครจะไปรู้ใช่ไหม แต่ความเครียดของคนอ่ะมันไม่เหมือนกันมันไม่เท่ากันผมก็สู้ผมได้เท่านี้แต่ว่าแบบ ก็ อยากจะบอกว่า เนี่ย นัดโลYouTube ได้ทุกเดือนไหม ไม่ได้ครับ เพราะว่า เราไม่ลงคลิปถี่แล้วก็คนดูก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอาจจะหลักพันก็จริงมีพุ่งบางทีก็หลักหมื่นอ่ะหลักหมื่น จะขึ้นช้าหรือขึ้นเร็วอ่ะถ้าขึ้นไวได้ตังค์เยอะไหม ก็เกือบพันประมาณนั้นคลิปละพันประมาณนั้นถ้าขึ้นไวนะแต่ถ้าขึ้นช้ามันก็700-800ให้คิดกันได้ง่ายเนาะ ถ้าคนที่ทำ YouTube ก็จะรู้กันดีว่ามันได้ยากขนาดไหน เราไม่ใช่คนดังอะไรด้วยแต่ต้องขยันทำครับมันก็เหมือนงานทั่วไป เข้าใจไหมเนี่ยกูบ่นอะไร ก็ เฮียมา ขอกำลังใจแล้วกันเนาะ กูก็อยากทำตรงนี้ไปเรื่อยๆ ก็อยากจะให้ทุกคนช่วยแชร์คลิปนี้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ เอาที่แม่เนี่ยมาขึ้นไว้ ในช่องในคลิปนี้แล้วก็ติดต่อแม่ผมเองแล้วกันเดี๋ยวผมขึ้นให้ ที่ก็ตามนี้ครับที่ฉะเชิงเทราเนาะใคร มีเพื่อนมีฝูงมีญาติพี่น้องพ่อแม่ที่อยากได้ที่แถวฉะเชิงเทราเป็นที่นานะครับ ก็ลองดูเอา45ไร่2แปลง ก็ติดต่อได้ในไลน์แม่เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เนาะ ก็ ผมก็อยากใช้ช่องทาง YouTube เนี่ย ของ Rolls Channel เนี่ยให้เป็นประโยชน์คืออาจคลิปนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับจักรยาน BMX หรือสเก็ตบอร์ดอะไรอาจจะเป็นชีวิตผมล้วนๆเลย ว่าตีแม่งสิ่งที่กูเจอมานี่แม่งแบบ ก็หนักพอดูอะ ในคนที่อายุ30คือก็ บอกตรงๆว่าไอ้รถใหม่อะ จักรยานใหม่นะ ยังไม่ได้บอกเพื่อนคนนึงแล้วกัน ว่าจะไป ประกอบรถใหม่ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมต้องขายเพื่อไปเอารถใหม่ต่อ ผมบอกไอ้ดิวแล้วแต่ไอ้ดิวมันหลับ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปคุยกันดีกว่าว่างั้นเพราะว่า แก๊งวิวเฮาส์นี่แม่งก็ สุดยอด เป็นเพื่อนและเป็นพี่เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเลยเว้ย ที่แม่งรักกูชิบหาย แต่กูอาจจะพูดไม่ได้เยอะว่าแบบรักกูยังไงอะไรยังไงแบบ ทุกอย่าง จะช่วยเหลือหมด นะขอบคุณพี่เบียร์ขอบคุณพี่เล็กขอบคุณเพื่อนด้วยขอบคุณเพื่อนดิวนะขอบคุณมากเว้ย อันนี้ยังไม่ได้บอกใครนะเว้ยยังไม่ได้พิมพ์ไลน์ไปบอกใครเลยว่าตอนแรก คิดว่าจะ โทรไปหาเพื่อนหาไอ้ดิวอะไรเงี้ยไม่ได้ไปยืมตังค์อะไรหรอกแต่แค่แบบบอกว่าชะลอก่อนดีไหม รถใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ทีนี้ก็ spoil นะ ผมก็คิดอยู่เพราะว่ามีภาระที่ผมต้องจ่ายตอนนี้อ่ะ แม่งอยู่ดีฟันคุดแม่งก็จะมาขึ้นแล้วแบบโอ้ยอะไรวะต้องไปจ่ายตังค์ต้องเสียตังค์อย่างไหนกูจะต้องเอาตังค์เนี่ยส่งตังค์ให้แม่อีก เพราะว่าถ้าไม่ส่งรถตอนเนี้ยผมสามารถส่งได้แค่เดือนเดียว คือเข้าใจปะ ภาระหน้าที่กูตอนนี้แม่งกูต้องจ่ายแม่งตกเดือนละหมื่นอะหมื่นต้นๆประมาณนั้นเลย หมื่นต้นๆยังไม่รวมค่ากินค่าอะไร เนาะหมื่นต้นๆเวสป้า ก็เดือนละ 3,000 กว่าบาทรถยนต์ก็เดือนละ 5,000 ใช่ไหม ประมาณนั้นหมาแมว พูดแรงกูอะ ก็ ฝากช่วยแชร์แล้วกันเนาะ ผมเอางี้ดีกว่า ผมเคยประกาศไปแล้วว่า4 ปีแล้วมั้งที่แม่งยังขายไม่ได้เลยผม ก็อยากให้ช่วยแชร์คลิปนี้ถ้าแม่ง คลิปนี้ อะไรวะ แม่งพูดไม่ออก ถ้าเอางี้ถ้าคุณแชร์ไปแก๊งๆแชร์ไปแล้วก็แบบ คนที่ซื้อเห็นคลิปนี้แล้วบอกว่ามาจากคลิป แล้วบอกว่ามาจากที่มึงแชร์ มึงเอาตังค์จากกูเลย100,000ให้จริงๆแต่ว่าไม่รู้ว่า เขาจะเป็นนายหน้าหรือเปล่าก็เรื่องของเขาแต่ว่า แชร์ไปแล้ว สมมุติผมมาเนี่ยเห็นคลิป ที่คุณแชร์ ว่าเป็นมึงแชร์ไปอะอะไรของกูว่ากูงง คิดไม่ออกว่ะนั่นแหละพอน่าจะเข้าใจใช่ไหมว่า แชร์ไป แล้วมีคนซื้อแล้วบอกว่าเห็นมาจาก Facebook คุณเนี่ยคุณแชร์คลิปของนัทโล Rolls Channel มา ผมก็ให้เลยคุณเลย100,000เนาะทักมาได้เลย ก็อยากให้ช่วยกันเพราะว่าผมก็อยาก ไม่รู้ดิมัน เนาะ แก๊งๆ FC แต่ละคนก็อาจจะมีปัญหา ไม่เหมือนผม หรืออาจจะมีหนี้เหมือนกันแต่ว่าแบบคนละส่วนกันนู่นนี่นั่นมีภาระที่ต้องจ่ายเหมือนกันแต่ตอนนี้ผมว่ามันสุดๆแล้วว่ะอยู่ดีแม่งกูจะโดนยึดรถอ่ะ ผมไม่อายเลยเว้ย คือกูจะไฮโซก็กูก็เป็นได้กูก็สามารถแต่งตัวได้กูติดดินกูก็ไม่เคยอายนะเว้ยกูลุยป่าลุยดอยลุยน้ำลุยฝนลุยเหี้ยอะไรถ้าเพื่อนกูแม่ง จะรู้ดีก็ เอ้ย ไม่รู้จะพูดไงวะ เอาลูกผู้ชายดีกว่า แบบว่ามีรถยนต์คันหนึ่งเงี้ย มันรู้สึกเฟี้ยววะรู้สึกเฟี้ยวป่ะรู้สึกแบบเฮียน้ำพักน้ำแรง มันก็ไม่ได้ทำน้ำแรงหรอกเฮียแม่กูซื้อให้ ไอสัตว์ถ้าเขาไม่ให้ซื้อให้กูให้ซื้อให้หมาข้างถนนไงกูเป็นลูกเขาอะ ถูกป่ะ แม่กูมี แล้วกูผิดหรือไงหรืออะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือ กูมารีไฟแนนซ์แล้วก็ ต้องจ่ายค่ารถ สิ่งที่ช็อตมาสิ่งที่ช็อกทำให้กูช็อกได้ก็คือแม่บอกว่าน้องนัท ลูก เอาบ้าน ที่กูอยู่เนี่ยที่เป็นสตูที่เห็นถ่ายคลิปกันในบ้านเนี่ยที่รีวิวรถกันอยู่แก๊งๆเนี่ย ไปจำนองดีไหม บอกแม่อย่าเลยดีกว่าถ้าแบบช็อตขึ้นมาแล้วมัน เราจะอยู่ไม่ได้ เพราะว่าตอนเนี้ยผมเอาที่ไป2แปลงไปจำนองแล้วนะที่พิโลกเนี่ย ไปจำนองแล้ว เอามา 70,000 2แปลงนะได้โคตรน้อย 70,000 ก็แม่ก็แบ่งไปครึ่งหนึ่งเอาไปใช้หนี้ส่วนตัวกูก็มาทำเสื้อ จนมาถึงทุกวันนี้ก็มาทำช่องทำอะไรใช่ไหมตอนนี้ ที่คงต้องปล่อยว่ะ แม่ง ไม่รู้กูจะบ่นให้พวกมึงฟังทำไมแต่ว่าแบบ ไหนๆก็มีช่องทาง YouTube คุย อะไรวะ ไหนๆก็มีช่องทาง YouTube ที่ สื่อเป็นสื่อกลางที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ได้ก็โอเคขอบคุณมากแล้วกันเนาะก็อยากให้ทุกคนช่วยแชร์แล้วกัน แม่งต้องสู้อ่ะไงก็ต้องสู้เกิดมาเป็นคนแล้วไอ้สัตว์ ต้องสู้ไปด้วยกัน ขอโทษด้วยในบางคำพูดคำจาที่แม่งอาจจะดู แก๊งสเตอร์เกินไปดูนักเลงเกินไปเฮียก็แบบเป็นลูกกลัวเนาะ ที่ คงปล่อยให้ยึด โดนยึดไป แล้วก็ รถยนต์นะจริงๆไม่อยากหรอกแต่ว่า แม่งไม่ได้ส่งมาเดือนนึงแล้วแต่เดี๋ยวจะส่งตังค์ให้แม่ก็คือตอนนี้เขาไม่ได้ส่งมาเดือนนึงแล้ว มันก็จะแบบ ไม่รู้มันจะโดนแบ็คลิสต์หรือเปล่านะถ้าใครยังดูถึงตอนนี้โอ้ดูในกล้องนี่16นาทีแล้วจะ17นาทีแล้วก็ ใครเป็นเกี่ยวกับพวกรถไฟแนนซ์หรือใครทำงานเกี่ยวกับไฟแนนซ์ลองคอมเมนต์มาให้ผมฟังหน่อยผมอยากรู้ว่าถ้าแบบไม่ส่งเดือน2เดือนนี้เขาจะมายึดรถหรือยังหรือเพราะว่าผมแบบ หลายเรื่องอ่ะเนี่ยต้องส่งอันนี้ผมไม่คิดว่าผมที่ผมออกเวสป้ามาเนี่ยจะปีแล้วนะผมไม่คิดว่าแม่จะมาล้มตรงนี้แล้วก็จะไม่มีจ่ายตรงนี้ขึ้นมาแล้วแบบ ไม่รู้ดิ เชี่ย คือไม่ได้จะให้ทุกคนแม่งมาเครียดกันนะเว้ยแต่แบบ เนี่ยคือกูนัดโลกูแม่งไม่เคยอายเลยเว้ยกูไม่เฟกไม่ส้นตีนเลยทั้งนั้น มีคือกูมี แล้วที่กูบอกว่าจะทำร้านตรงในบ้านเนี่ยก็คือรอตังค์จากแม่นี่แหละ จากที่แม่ ก็มันยังไม่มาสักทีก็บอกน้องๆบอกแก๊งๆกันในกลุ่มในทีม บอกกันหลายปีแล้วแม่งไม่มาสักทีมันก็ยังไม่มาเนาะ เอ้ากูคิดว่าเหนือฟ้า เหนือฟ้ามีฟ้าเหี้ยอะไรกูคิดว่าฟ้าหลังฝนแม่งก็ยังดีเสมอ ก็มาบ่นแล้วก็มาขอกำลังใจแล้วกันเนาะใครที่ไม่แชร์ก็ไม่เป็นไรก็แบบ ขอบคุณที่แม่งมานั่งดูแล้วก็คอมเมนต์มากันได้ จะให้พี่ทำอะไรยังไงก็ ลองดู ไอ้เชี่ย กูไม่คิดถึงว่าจุดนี้ว่ารถกูจะโดนยึดจริงหรือเปล่าหรือว่า แม่โทรมาตี 4เมื่อคืนแล้วอยู่ออสเนี่ยมาน่าจะเช้าแล้วแม่น่าจะไม่ได้นอน ไอ้เชี่ยดราม่าเฉยคลิปนี้ ไม่ได้เสแสร้งด้วยกูไม่ได้เสแสร้งกูไม่ได้ร้องไห้แต่ว่าแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงวะ พูดไปแม่งพูดซ้ำพูดซาก ก็ อ่ะมีเสื้อเดี๋ยวตอนนี้กำลังทำเสื้อใหม่อยู่ก็รออุดหนุนด้วยแล้วกันเนาะและใครที่ อยากปั่น BMX หรือใครที่ดู BMX หรือสนใจ BMX อยู่ผมมีโล BMX ครับ ก็ทักมาในเพจ Rolls Channel ได้ก็สั่งกันมาเข้ามาได้เพราะว่าตอนนี้แม่งไม่มีดองเลยเพราะไม่มีตังค์จะเอามาดองที่บ้าน ไม่มีตังค์ที่จะสต็อกของก็เลยต้องประมาณว่า pre-order ไปเนาะก็มาจำกันมา ก็เร็วๆนี้ เดี๋ยวมีพะเยาก็ไปเจอกันได้นะงานพะเยา ขอบคุณครับแก๊งๆก็ฝากด้วยนะครับเรื่องที่ตามที่บอกเนาะ ถ้าบ้านใครรวย พี่น้องใครที่กำลังหาซื้อที่แถวฉะเชิงเทราอยู่ ฝากบอกต่อได้นะ แล้วก็ แชร์ไปแล้วถ้าเขาซื้อจากคุณ หรือเห็นคลิปนี้มาจากคุณผมจะให้เลย100,000นะ หลังจากผมได้ตังค์แล้ว โอเค เดี๋ยวมันจะยาวไปว่ะแค่19 นาทีแล้ว ตอนแรกว่าจะไปปั่นนะแต่มันไม่มีอารมณ์ปั่นนะดูแบบ ดูฟ้าดิ อันนี้ตั้งกล้องอยู่ในห้อง อากาศกำลังดีเลยอ่ะแต่แบบ ไม่รู้ดิมัน เอาโอเคก็ อยากให้ สู้ไปด้วยกันว่ะกูแม่งก็ ไม่มีแก๊ง FC ไม่มีแก๊งไม่มีเพื่อนกูแก๊ง OSA View House JMNB แก๊งกรุงเทพ แก๊ง No Logo แก๊งชิลออเดย์แก๊งนู้นแก๊งนี้ คือบางทีพูดชื่อแก๊งหมดว่าเพื่อนเยอะ ก็คงไม่มีนัดโลวันนี้เนาะช่วยกันรันวงการแล้วก็ เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็น ในแง่มุมอีกด้านของกูนัดโลไอสัตว์ ก็มาให้ดูก็ขอบคุณ คนที่เข้ามาดูถึงตอนนี้ เพราะว่าแม่งก็สละเวลามาดูตั้ง20กว่านาที21นาทีแล้ว รักกูก็ต้องรักแก๊งกูด้วย เนาะ และขอบคุณมากนะเว้ย พี่เล็กพี่เบียร์ ไอดิวแก๊งวิวเฮาส์ เจอกันเชียงใหม่ โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Rolls Channel แล้วก็อย่าว่าผมแล้วกันเนาะที่ว่าแบบถ้าขึ้นโฆษณากลางคลิปไว้แล้วมันอันนี้มันก็ต้องหาตังค์อ่ะ แต่คลิปนี้อาจจะ ขึ้นแค่3เพราะ ไหนๆแม่งลงแล้วมันก็ต้องมีบ้างหน้าคลิปใช่ไหมกลางแล้วก็ท้าย เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้แบบมันจะโชว์ลีลาเฟี้ยวฟ้าวอะไรไงแค่มานั่งฟังนัดโลบ่น โอเคก็ลงคลิปแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ลงแบบ ออกไปบู๊ล้างผลาญ ก็มาแชร์ประสบการณ์ของกู นัดโลให้ว่า อีกด้านหนึ่งเป็นยังไง เนาะ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยกับที่แม่แล้วกันเนาะสนใจก็ติดต่อไป ไลน์แม่ที่ผมขึ้นมาให้กลางคลิปถ้า ติดต่ออะไรไม่ได้ทักมา Rolls Channel เดี๋ยวผม จัดการคุยให้เองเนาะ โอเคครับขอบคุณมากแก๊งๆรักชิบหายรักพวกมึงมากเลยว่ะ ช่วยกันนะเว้ย อย่า unsub นะขอร้อง <laughs> โอเค บ๊ายบาย